โอเค สวัสดีครับ คลิปนี้สั้นๆ ง่ายๆ สายพานศูนย์กับสายพานมิชลินใช้อันไหนดี อันไหนดีกว่ากัน อ่ะ ผมจะมาอธิบายแบบนี้ ผมต้องบอกก่อนว่ารถผมอ่ะก็ หลายเส้นแล้วที่ใช้มานะครับ เปลี่ยนตามระยะไม่เคยสายพานขาด คือถึงระยะผมเปลี่ยนเลย ถึงระยะผมเปลี่ยนเลย ผมก็เลยมีโอกาสได้ลองแล้วก็วิ่งมาเป็นแสนโลแล้วนะครับ ต้องอธิบายอย่างนี้ว่าสายพานเนี่ยตามคู่มือเนี่ยนะครับ ทุกๆ 12,000 โลเราจะต้องตรวจเช็คใช่ไหมว่ามันแตกมันลายงาหรือมันอะไรไหมมันมีโอกาสเสี่ยงขาดไหมนะครับ แล้วก็เขาเคลมไว้ที่ศูนย์แนะนำนะ 24,000 ควรจะเปลี่ยน แต่จริงๆก็วิ่งได้มากกว่านั้น ถ้าคุณวิ่งกันธรรมดา คุณไม่ได้ซัด คุณเป็นรถเดิมๆ อ่ะแต่นี้พอถึงระยะเปลี่ยนแล้วเนี่ย บางคนก็จะบอกว่าสายพานศูนย์ ค่อนข้างแพง ก็ใช่ก็จริงนะครับ สายพานมิชลินถูกกว่าครึ่งนึง ก็ใช่ก็จริง แต่ทีนี้มันไม่ได้เหมาะกับทุกคนทุกคันเสมอไป อย่างของผมเนี่ยผมก็ใช้ของสายพานศูนย์มาเนี่ย ของศูนย์มีไม่กี่อย่างหรอกที่ผมใช้ สายพานมีกอง นะครับ แล้วก็อะไรกัน ก็ไม่มีอะไรแล้ว มีแค่กรองอากาศกับสายพานที่ผมใช้ของศูนย์ นอกนั้นผมจะใช้ของที่เป็น OEM ด้านนอกหมดนะครับ ก็เปลี่ยนมาหลายเส้นแล้วก็มีโอกาสได้ใช้ทั้งมิชลินแล้วก็สายพานศูนย์ ก็ต้องบอกว่ามันเหมาะกับ คน2กลุ่ม เอาง่าย ถ้าคุณเป็นรถเดิมๆแล้วคุณแบบเป็นแบบขับแบบแม่บ้าน ขับแบบพ่อบ้าน ขับทั่วไปไปทำงานไม่ได้แต่งอะไรไม่ได้วัยรุ่น แล้วสายพานศูนย์มันรู้สึกว่ามันแพง คุณสามารถใช้สายพานมิชลินได้เลย ราคาถูกกว่าครึ่งหนึ่ง แล้วก็ มันดีกว่าตรงที่ มันจะไม่มีสายพานไปตีแข็ง เพราะมันจะไม่ได้ยืด มันจะแข็งกว่า ท้องสายพานจะแข็งกว่าของศูนย์นะครับ ของมิชลินนะ แล้วก็สั้นกว่านิดนึง 0.05 เซนนึงไงนี่แหละที่มันสั้นกว่า เพราะฉะนั้นพอมันสั้นกว่าปุ๊บ ระยะที่มันจะกระพือไปตีแข็งอ่ะ มันก็จะลดลงนะครับ แล้วก็ อาจจะให้ตัวได้ไม่ดีเท่าไม่ของศูนย์ แต่ว่ามันก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็เป็นทางเลือกเพราะว่าเป็นอย่าง budget งบประหยัดอะไรเงี้ยนะครับ มันก็ใช้ได้อายุการใช้งานพอกันอ่ะ 20,000 โลก็เปลี่ยนนะครับ แล้ว อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่ แต่งรถไล่ข้างมาทำอะไรมาก็แล้วแต่หรือขี่รถแรงๆขี่รถแบบอาจจะเป็นรถเดิมแต่ขี่แรงๆไปใช้สายพานศูนย์จบนะครับ จบกว่าต้องสายพานศูนย์เท่านั้น ถ้าคุณแบบเป็นคนแบบบิดกระแทกบิดอะไรเงี้ยสายพานมิชลินมันทีมันแข็งไปมันไม่ได้ให้ตัวมันก็จะอาจจะฟรีทิ้งทำให้ชามอ่ะสึกไวด้วยนะครับ ก็ไปเลือกกันแบบนี้แล้วกัน ถ้ารถเดิมๆขี่ทั่วไปอ่ะสายพานมิชลินตอบโจทย์เพราะว่าราคาถูก ส่วนถ้ารถแต่งก็ไปเล่นสายพานศูนย์สายพานแท้ศูนย์เถอะมันจะดีกว่าในแง่ของการขับขี่แล้วก็ความปลอดภัยด้วยทุกอย่างเลยนะครับ ก็ไปเลือกกันเอาแบบนี้ผมแนะนำแบบนี้แล้วกัน โอเคยังไงฝากกดติดตามด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ